การลงทุนมีหลายรูปแบบนะคะ แต่การลงทุนที่ดีที่สุดนั้นมีอยู่รูปแบบนี้รูปแบบเดียวนะจ๊ะ หรือเปล่าไปฟังกัน ยุคนี้นะคะ เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะว่าเงินนั้นคือปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็เรานั้นจะสามารถทำให้เงินเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็เพียงพอได้ยังไง ต่อชีวิตของเรานะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็นะยาวไปถึงอนาคตอันข้างหน้าหรือวัยเกษียณนั่นเอง บางคนนะคะก็อยากจะปลดเกษียณก่อนที่อายุเกษียณจะเกิดขึ้นหรือว่าในวัย หกสิบ ปีนะคะ อย่างอาทิเช่นเรานะคะ ตอนนี้เราก็อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะจ๊ะ แต่เราอยากปลดเกษียณ ก่อนอายุ หกสิบ หรือก็คืออายุ ห้าสิบ ปีจะคอยดูกันนะคะว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ การลงทุนที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นการลงทุนแบบ หนึ่งเลยนะคะ กองทุนนะคะ อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงนะคะ ประสบการณ์โดยตรงเหมือนเดิมจ้า เป็นการลงทุนแบบกองทุนนะคะ กองทุนนั้นมีหลายรูปแบบหลายความเสี่ยงนะคะ เป็นการลงทุนใน ธนาคารนะคะ กองทุนในธนาคารนะคะ เราก็ไปเลือกเอานะคะว่าธนาคารไหนที่ หนึ่ง มีมานานแล้วนะคะ สอง มั่นคง สาม แฮกน้อยที่สุดนั่นแหละจ้ะ ก็ไปเลือกมาสักหนึ่งธนาคารนะคะ เราจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะจ๊ะ ให้คุณเป็นคนไปตัดสินว่าคุณจะลงทุนกับธนาคารไหนเท่านั้นเองจ้ะ และนี่คือหนึ่งในช่องทางในการลงทุนนะคะ <laughs> อย่าคิดผิด อย่าคิดผิด จ้ะ แล้วคราวนี้นะคะ เราก็ลงทุนแบบอ่ะรายเดือนนะคะ ลงทุนแบบกองทุนรายเดือนนะคะ สม่ำเสมอ เป็นการลงทุนที่ดีที่สุด การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนแบบเสมอต้นเสมอปลาย สม่ำเสมอ การลงทุนแบบกองทุนนะคะ เป็นหนึ่งในการริ ริเริ่มในการลงทุนที่ดีที่สุด เนื่องจาก หนึ่ง ค่อยๆสะสมเงินไปเรื่อยๆ และอีกอย่างนะคะ เงินเนี่ยมันจะไปงอกตอนปลายปลายปีนะคะ ก็คือว่ามันจะมีเงินปันผลมาให้ด้วย จะน้อยจะมากนั่นคือการฝึกนิสัยในการลงทุนค่ะ และการลงทุนแบบกองทุนนี้นะคะ อาจคุณอาจจะแบบว่าฝากตายแบบว่าเหมือนเป็นเก็บแบบเป็นเงินเกษียณไปเลยก็ได้นะคะ แนวนั้น และเงินก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีทุกปี ด้วยเงินต้นของคุณเองที่คุณได้ฟิกไว้นะคะ ได้จำกัดไว้ว่าคุณได้ฝากรายปีเอรายเดือนเดือนละเท่านี้นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยที่มันเพิ่มพูนขึ้นด้วยนะคะ และอีกหนึ่งการลงทุนที่เราอยากจะแนะนำนั้นก็คือการลงทุนแบบ ทองนะคะ ทองแท่ง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทุกคน ทองนี่ติดกระแสทุกปี ทุกภพทุกชาติว่าได้นะคะ เวียนว่ายตายเกิดยังไงก็ยังเป็นทองจ้ะ เพราะมีมาสมัยดึกดำบรรพ์สมัย โอ้โห พุทธกาลมาแล้วนะคะ ทองคำเป็นอะไรที่ดีที่สุดในการลงทุนหรือว่าการเก็บออมค่ะ นั่นก็คือทองคำเนี่ยยังไงก็มีคุณค่า มีแต่คนบอกว่าได้อีกหน่อยทองคำจะไม่มีคุณค่า เราก็ยังไม่เคยเห็นประวัติการนั้นเกิดขึ้นมาสักทีนะคะ มันอาจจะมีในอนาคตแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดเท่านั้นเอง แล้วก็หลายร้อยปีที่ผ่านมามันก็ยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีการเกิดขึ้น คุณเก็บทองไว้ทองจะเพิ่มมูลค่าให้คุณเรื่อยๆทุกปี หรือว่าทุกๆวันที่ ทุกๆเดือนเมษา <laughs> เพราะนั่นคือผู้ปก เอ่อ เด็กๆปิดเทอมนะคะ ผู้ปกครองจะต้องหาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าก็ต้องเอาทองไปขายแนวนั้น ทองมันอาจจะขึ้นตอนนั้น หรืออาจจะลงตอนนั้น นั่นแหละคือการลงทุนที่ดีที่สุด หาช่วงเวลาการตกทองที่ดีที่สุดก็คือไปดูกันนะคะ ไปสังเกตกันนะคะว่า ช่วงไหนเนี่ยทองมันขึ้นทองมันลง ช่วงไหนทองลง รีบเก็บทองซื้อไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้แบบว่าเก็บสะสมเหมือนเดิมจะเก็บเท่าที่เก็บได้ แต่แนะนำที่ดีที่สุดก็คือทองคำนะคะ ทองคำที่เป็นแบบแท่งนะคะ จะดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่ากำเนิด มันก็ไม่มีค่าสึกหรอ นั่นนู่นนี่นะคะ เราไม่ต้องไปเสียแบบว่าจิจิปาถะยิบย่อยแนวนั้นนะคะ ไม่ต้องเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆนะคะ เป็นการออมทองที่ดีที่สุดนะจ๊ะ และ การออม แบบถัดไปก็คือการออมแบบเงินประกันนะคะ เป็นของเราตอนนี้นะคะ เราทำแบบอ่าออมแบบเกษียณนะคะ กับประกันชีวิตบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณไปหาอ่านดูเอาเองนะคะ ว่าประกันชีวิตที่บริษัทไหนที่ ดีที่สุดและมีมั่นคงที่สุดและมีมานานที่สุดนะคะ ไปดูไปเลือกแล้วก็เลือกที่แบบว่า ความเสี่ยงที่แบบว่าเราเนี่ย สามารถยอมรับได้ และ เราสามารถจ่ายได้นะคะพวกประกันเนี่ยส่วนมากเขาจะแบบว่าอยากให้เราอ่ะ จ่ายแบบเงินสูงๆเป็นหลายสิบล้านหลายพันล้านแนวนั้นนะคะซึ่งบางทีเงินเดือนเรามันก็แค่เดือนละหมื่นห้าอย่างเงี้ยมันจะไป ตีไปสิบล้านสามสิบล้านความน่าจะเป็นมันต่ำไปนะคะเวลาเขาขายประกันเขาจะไม่คิดแค่ตรงนี้นะคะว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่คุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่รายเดือนฉะนั้นคุณเป็นคน ยื่นข้อเสนอให้กับบริษัทประกันนะคะว่า ฉันต้องการที่จะออมเดือนเท่านี้ภายในระยะเวลากี่ปีอย่าลืมนะคะทุกการลงทุนเป็นอะไรที่แบบถ้าคุณอยากได้เงินที่ดีที่สุดที่มั่นคงที่สุดนะคะคุณต้องลงทุนแบบระยะยาวค่ะเป็นการลงทุนที่ไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือจะไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามนะคะเขาก็ลงทุนแบบระยะยาวทั้งนั้นเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยก็ตามนะคะ เคยลงทุนระยะสั้นแล้ว แล้วก็มันเป็นการลงทุนที่โอ้โหซุปเปอร์เสี่ยงมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าโอ้โหหน้ามืดตาลายค่ะจะเป็นลมบางคนนี่ถึงขั้นแบบ นะ ล้มละลายกันไปเลยทีเดียวว่าได้นะคะฉะนั้นนะคะการลงทุนระยะสั้นเป็นการลงทุนที่เสี่ยงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะฉะนั้นอย่าหาทำค่ะทุกคน ไปหาดูการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนระยะยาวนะคะเก็บให้มั่นคงที่สุดดูบริษัทที่ดีที่สุดแล้วก็ที่คิดว่าเราสามารถมั่นใจได้ถ้ามั่นใจถ้าไม่มั่นใจมากเท่าไหร่ก็เก็บแค่ระยะห้าปีก็ได้หรือสิบปีก็ได้แนวนั้นนะคะ เก็บ ยังดีกว่าไม่เก็บเลย การลงทุน น้อยได้กำไรน้อยก็ยังดีกว่าการที่ ไม่ลงทุนเลย มันก็จะไม่ได้กำไรเลยนะคะทุกคน และอีกหนึ่งการลงทุนที่โค้ชมันนี่นะคะที่เราเองเนี่ยนะคะคิดว่ามันโอ้โห ได้รายได้และสามารถต่อยอดได้อย่างมหาศาลที่สุดก็คือการลงทุนกับความรู้ค่ะทุกคนการลงทุนกับความรู้นะคะเขาเรียกว่า never die ไม่มีวันตายจ้ะก็คือว่าเราเนี่ยสามารถเอาความรู้ของเราเนี่ยไปเสนอเป็นไอเดีย ให้กับทุกคนได้ให้เขาเข้ามาซื้อไอเดียและถ้ายิ่งคนที่มีประสบการณ์โดยตรงนะคะจะยิ่ง หนึ่งเลยนะคะมีความ เชื่อถือได้มั่นใจได้ว่าคนนี้มีประสบการณ์มาแล้ว และ ส่วนที่คนที่รับไปหรือว่านักเรียนที่รับความรู้ไปเนี่ยเขาจะทำได้หรือไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของเขาหนึ่งเขามีความพยายามดีพอแค่ไหน เขามีความมุ่งมั่นดีพอแค่ไหน เขามีความไขว่คว้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นักเรียนแต่ละคนจะอ่า ไม่เหมือนกันนะคะนั่นมันคืออ่าเราอ่ะเป็นคนไปเสนอ ช่องทางเสนอวิธีการ how to ทำอย่างไรให้เงินของคุณจะงอกเงยมหาศาลมากขึ้นแต่ถ้าคุณแค่มีความแค่แบบว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แค่อยากมีเงินเก็บอ่าเล็กๆน้อยๆช่วงเกษียณที่แบบว่าสามารถ อ่าพอมีพอกินไปวันๆแค่นั้นคุณก็เก็บแบบว่ากองทุน กองทุนอันนี้ก็ดี เก็บแบบออมทองอันนี้ก็ยิ่งดีดี เก็บแบบอ่าเงิน แบบประกันนะคะก็ดีเหมือนกันสะสมเงินเกษียณด้วยบวก กับดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วยก็ไม่มีอะไรจะดีเท่านี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรือพอดแคสต์อันนี้นะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะให้ทำข้อมูลอันไหน research อันไหนก็ เขียนข้อความส่งมาได้ขอบคุณนะคะที่รับฟังในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับการออมการการเก็บเงินและก็การลงทุนค่ะ